ฮัลโหล大家好 สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับเหล่าซืออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนบทที่ 9 นะคะ第九课第九课นะคะ บทนี้นะคะมีชื่อเรื่องว่า他们喜欢做什么他们喜欢做什么นะคะ ซึ่งหมายถึงพวกเขาชอบทำอะไรนั่นเองนะคะ พวกเขาชอบทำอะไร他们喜欢做什么นะคะ อันดับแรกนะคะเราก็ไปเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะ มาเรียนรู้生词กันก่อน学生词นะคะ第一个คำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะคือคำว่า喜欢喜欢นะคะ喜欢แปลว่าชอบนะคะแปลว่าชอบ ยกตัวอย่างเช่น我喜欢你我喜欢你ฉันชอบคุณนะคะฉันชอบคุณ我喜欢你หรือว่า我喜欢吃面条我喜欢吃面条นะคะนั่นก็หมายถึงฉันชอบกินก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคำว่า喜欢喜欢ก็จะแปลว่าชอบนะคะ ต่อมาคำศัพท์คำที่สองนะคะคือคำว่า打นะคะคำว่า打เนี่ยแปลได้หลายความหมายมากๆนะคะความหมายแรกเนี่ยแปลว่าตีก็ได้ เช่นถ้าแปลว่าตีเราสามารถใช้ว่า打人เนี่ยตีคนเนี่ยใช้ได้打人นะคะ人ที่เราเรียนก่อนหน้านี้แปลว่าคนใช่ไหม打人ก็แปลว่าตีคนได้ หรือว่าแปลว่าเล่นนะแปลว่าเล่น เช่น打篮球เล่นบาสเกตบอลนะคะ打排球เล่นวอลเลย์บอลนะคะหรือว่าถ้า打อีกความหมายนึงเนี่ยสามารถแปลว่าโทรได้ด้วยนะคะ เช่น打电话打电话ก็จะแปลว่าคุยโทรศัพท์นั่นเองนะคะ ก็จะทั้ง 3 คำนี้เนี่ย打ตัวนี้ก็แปลได้หลายความหมายนะคะ ซึ่งในบทที่เราจะเรียนนี้เนี่ย打ตัวนี้เนี่ยจะใช้กับการกีฬานะคะ การกีฬานะคะ ทีนี้เราซื้ออยากจะเพิ่มเติมให้กับนักเรียนเล็กน้อยนะคะนั่นคือคำว่า打เนี่ยจะใช้กับกีฬาที่ใช้มือในการเล่นนะคะ ใช้มือในการเล่นจะใช้打ทั้งหมด เช่นอะไรบ้าง เช่นบาสเกตบอลคือคำว่า篮球打篮球ซึ่งบาสเกตบอลใช้มือในการเล่นใช่ไหมคะ เพราะใช้มือในการเล่นเนี่ยเราก็จะต้องใช้คำว่า打ส่วนกีฬาชนิดไหนที่ใช้เท้าในการเล่นเราจะใช้คำว่า 踢ค่ะ 踢นะคะ 踢ก็จะใช้กับกีฬาที่ใช้เท้า เพราะฉะนั้นเนี่ยการกีฬาในจีนเนี่ยเขาก็จะแยกส่วนกันด้วยนะคะว่าถ้าใช้มือในการเล่นเนี่ยจะใช้คำว่า打ส่วนใช้เท้าในการเล่นจะใช้คำว่า踢นะคะอันนี้ก็คือเพิ่มเติมให้กับเด็กๆนะคะ ต่อไปคำศัพท์คำที่3นะคะคำศัพท์คำที่ 3 ก็คือคำว่า篮球篮球นะคะ篮球แปลว่าบาสเกตบอลนะคะบาสเกตบอลนะคะ เช่นถ้าเราจะบอกว่าเล่นบาสเกตบอลเราต้องใช้ว่าอะไร เพราะว่าบาสเกตบอลใช้มือในการเล่น เราก็ต้องพูดว่า打篮球นะคะ打篮球นั่นเองนะคะต่อไปนะคะ第四个第四个唱歌唱歌唱歌แปลว่าร้องเพลงนะคะร้องเพลง เช่น我喜欢唱歌我喜欢唱歌ก็จะหมายถึงฉันน่ะชอบร้องเพลง ฉันชอบร้องเพลงนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะไทจีเฉียนไทจีเฉียนไทจีเฉียนคือมวยไทเก๊กนะคะเฉียนก็คือมวยไทเก๊กนะคะไทจีเฉียนอย่างเช่นถ้ามวยไทยเราต้องพูดว่าไงไทเฉียนนะคะไทเฉียนก็คือมวยไทยแต่ในหน้าที่นี้ข้อที่ 5 คือไทจีเฉียนไทจีเฉียนก็จะหมายถึงมวยไทเก๊กนั่นเองนะคะมวยไทเก๊กนั่นเอง ต่อมานะคะเราจะมาเรียนคำศัพท์คำที่ 6 นะคะนั่นก็คือคำว่าช่างหวางช่างหวางนะคะช่างหวางเนี่ยแปลว่าเล่นอินเทอร์เน็ตนะคะอย่างเช่น我喜欢上网我喜欢上网ฉันชอบเล่นอินเทอร์เน็ตหรือว่าเราซื้อจะถามว่า你们喜欢上网吗你们喜欢上网吗พวกคุณชอบเล่นอินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะคะแล้วก็ถ้าหากว่า上网เนี่ยสลับที่กันอยู่เป็น网上เอา网มาไว้ข้างหน้าแล้ว上ไปไว้ข้างหลังมันจะหมายถึงอินเทอร์เน็ตทันทีนะคะก็จะมีความแตกต่างกันนะคะระหว่าง上网คือการเล่นอินเทอร์เน็ตส่วน网上ก็คืออินเทอร์เน็ตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆอย่าจำสับสนนะคะแล้วก็ระมัดระวังด้วยนะคะว่า上网คือการเล่นอินเทอร์เน็ตส่วน网上คืออินเทอร์เน็ตนะคะต่อมานะคะ第七个他们他们他们แปลว่าพวกเขาเพราะว่า他คือเขาใช่ไหมคะและ们คือพวก他们ก็คือพวกเขานะคะทีนี้เนี่ยคำว่า们เนี่ยถ้าคำว่า们อยู่ต่อท้ายคำอะไรมันจะหมายถึงพวกอะไรเช่น你们พวกคุณหรือว่า老师们พวก老师学生们พวกนักเรียนนะคะก็จะประมาณนี้เพราะนั้นถ้ามีคำว่าพวกอะไรก็จะใช้คำว่า们ข้างหน้าจะใส่เป็นสรรพนามนั้นๆนะคะ ต่อไปนะคะคำที่8นะคะคือคำว่าโตโตนะคะโตแปลว่าทั้งหมดนะคะทั้งหมดอย่างเช่น我们都是泰国人我们都是泰国人ก็จะหมายถึงว่าพวกเราเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะทุกคนเลยเป็นคนไทย都是泰国人หรือว่า我们都是学生我们都是学生พวกเราทั้งหมดนี้เป็นนักเรียนทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นโตก็คือทั้งหมดนั่นเองนะคะต่อไปนะคะคำศัพท์คำที่ 9 คือคำว่าชื่อชื่อนะคะชื่อแปลว่ากินหรือว่ารับประทานนั่นเองชื่อนะคะส่วนคำที่ 10นะคะคือคำว่าจงกัวไช่จงกัวไช่นะคะจงกัวไช่หมายถึงอาหารจีนนะคะอาหารจีนถ้าเราซื้อบอกว่า我喜欢吃中国菜ก็หมายถึงเราซื้อเนี่ยชอบกินอาหารจีนนั่นเองนะเพราะถ้าเป็นอาหารไทยเราก็ใส่ประเทศเราเข้าไปเป็นไทกัวไช่ไทกัวไช่จงกัวไช่นะคะ11นะคะคือคำว่าเน เนนะคะเนเนี่ยแปลว่าล่ะนะคะเช่น你呢你呢คุณล่ะเช่นเราซื้อบอกว่า我喜欢吃中国菜你呢ฉันชอบกินจงกัวไช่ก็คือฉันชอบกินอาหารจีนแล้วคุณล่ะ你呢你呢คุณล่ะนะคะหรือว่าเราสามารถถามว่า他呢学生呢老师呢นะคะคุณครูล่ะนะคะก็ใช้ได้ประมาณนี้นะคะส่วนมากเนอะก็จะไว้ใช้ไว้ท้ายของประโยคเพื่อถามอะไรว่าล่ะนะคะ12นะคะ12睡觉睡觉นะคะ睡觉แปลว่านอนหลับนะคะ睡觉มีเด็กๆหลายคนใช่ไหมคะอาจจะบอกว่า ชอบทำอะไร你喜欢做什么เด็กๆบอกว่า我喜欢睡觉ใช่ไหมชอบนอนหลับหรือเปล่านะคะ我喜欢睡觉ก็คือชอบนอนหลับมีเด็กๆหลายคนชอบนอนหลับใช่ไหมก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้เลยนะคะนั่นก็คือ喜欢睡觉喜欢睡觉นะคะ เด็กๆลองมาฝึกอ่านคำศัพท์ตามเหล่าชื่อกันเลยนะคะ喜欢喜欢打打篮球篮球唱歌唱歌太极拳太极拳上网上网他们他们们们都都吃吃中国菜中国菜呢呢睡觉睡觉โอเคค่ะ同学们都读得很好นะคะ读得很好ต่อไปนะคะเด็กๆลองมาฝึกตอบคำถามจากคำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ซิว่าเราลืมหรือยังนะคะฝึกตอบคำถามนะคะ เด็กๆลองดูรูปภาพ3รูปภาพนี้ที่เราซื้อให้มานะคะว่ากีฬาทั้ง3รูปภาพนี้เนี่ยต้องใช้คำว่าตาหรือใช้คำว่าทีคะเรามาดูรูปแรกค่ะรูปแรกของเรานะคะเด็กผู้ชายคนนี้ถือไม้แบดมินตันขึ้นมาเนี่ย เขาน่าจะต้องใช้ตาหรือใช้ทีคะเด็กๆใช้คำว่า ตาใช่ไหมคะตานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เล่นแบดเราจะใช้คำว่าตาหยู่เหมาฉิวนะคะตาหยู่เหมาฉิวซึ่ง แบดมินตันเนี่ยก็ใช้มือในการตีเพราะนั้นก็จะต้องใช้คำว่าตานะคะรูปที่2ค่ะเด็กผู้ชายคนนี้กำลังเตะบอลอยู่เตะบอลอยู่ เตะบอลเนี่ยต้องใช้เท้าในการเล่นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้คำว่าตาหรือคำว่าทีคะ ใช้คำว่า 踢 ใช่ไหมคะเก่งมากนะคะ ใช้คำว่า 踢 นะคะ เพราะว่าใช้เท้าในการเล่นนะคะ และสุดท้ายนะคะ รูปภาพรูปนี้ก็คือวอลเลย์บอลใช่ไหมเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังเล่นวอลเลย์บอลอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาใช้มือในการเล่นก็ต้องแน่ๆแหละ ต้องใช้คำว่าอะไรคะ ใช้คำว่า打ใช้คำว่า打นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นบทสนทนานะคะที่เราจะได้ฝึกพูดกันในวันนี้นะคะ ดูรูปภาพแรกนะคะ เป็นเด็กผู้ชายคนนี้กำลังเล่นบาสเกตบอลอยู่นะคะ เขาคือหลินมู่ใช่ไหมหลินมู่喜欢做什么หลินมู่喜欢做什么แปลว่าอะไรคะ ประโยคนี้หมายถึงหลินมู่ชอบทำอะไรนะคะหลินมู่ชอบทำอะไร ตอบว่ายังไงเอ่ย他喜欢打篮球他喜欢打篮球เขาชอบเล่นบาสเกตบอลนะเขาชอบเล่นบาสเกตบอลนะคะเพราะฉะนั้นในรูปภาพแรกเนี่ยถ้าเราต้องการถามว่าเขาชอบทำอะไรก็สามารถใส่ชื่อเขาแล้วตามด้วยสิ่งที่เขาชอบได้นะคะ เช่นหลี่มู่喜欢做什么喜欢做什么และตอบว่า他喜欢打篮球เขาชอบเล่นบาสเกตบอลนั่นเองนะคะ ต่อมารูปที่2นะคะเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังร้องเพลงเลยนะคะ คนนี้เขาชื่อว่าหวังฟังฟังใช่ไหมจำได้หรือเปล่าหวังฟังฟัง喜欢做什么หวังฟังฟัง喜欢做什么ก็หมายถึงว่าหวังฟังฟังชอบทำอะไรคะ หวังฟังฟังชอบทำอะไรตอบว่ายังไงเอ่ย他喜欢唱歌他喜欢唱歌นั่นก็หมายถึงเขาชอบร้องเพลงนั่นเองเขาชอบร้องเพลงนะคะ ต่อไปค่ะรูปที่3แต่งตัวแบบนี้ทำท่าแบบนี้แน่นอนค่ะรำมวยไทเก๊กใช่ไหมคะ คนนี้คือหลิวต้าซวงใช่ไหมเราต้องการถามหลิวต้าซวงว่าชอบทำอะไรต้องพูดว่ายังไงเอ่ยหลิวต้าซวง喜欢做什么หลิวต้าซวง喜欢做什么他喜欢打太极拳他喜欢打太极拳ก็หมายถึงเขาชอบรำมวยไทเก๊กนั่นเองนะคะ喜欢打太极拳นะคะรูปถัดมานะคะเขากำลังนั่งเล่นอะไรอยู่หน้าคอมแน่ๆแหละน่าจะเล่นอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ他喜欢做什么他喜欢做什么เขาชอบทำอะไรตอบว่าไงคะ他喜欢上网他喜欢上网เขาชอบเล่นอินเทอร์เน็ตนะชอบเล่นอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเด็ก ผู้หญิงกับผู้ชายสองคนนี้กำลังรับประทานอาหารอยู่นะคะแล้วเขาถามว่า他们喜欢做什么他们喜欢做什么ทำไมต้องใช้เป็น他们ล่ะทำไมไม่ใช้เป็น他แล้วเพราะว่าเขามีสองคนก็เป็นพวกได้แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็น他们喜欢做什么ก็คือพวกเขาชอบทำอะไร他们都喜欢吃中国菜他们都喜欢吃中国菜ก็หมายถึงพวกเขาทั้งหมดเนี่ยก็ชอบกินอาหารจีนเหมือนกันเลย喜欢吃中国菜都喜欢ก็แปลว่าทั้งสองคนเนี่ยชอบทั้งหมดเลยชอบอาหารจีนทั้งหมดนะคะ喜欢吃中国菜中国菜แล้วเขาถามว่าไงสุดท้ายเขาถามว่า你呢เห็นไหม你呢คุณล่ะ ทำอะไรอยู่คะรูปนี้ไม่ตื่นเลยผ้าห่มคลุมหัวอยู่ใช่ไหม你呢我喜欢睡觉我喜欢睡觉นะคะนั่นก็หมายถึงฉันชอบนอนหลับนะคะ我喜欢睡觉ฉันชอบนอนหลับนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นบทสนทนาเกี่ยวกับการถามว่าชอบทำอะไรและสามารถตอบได้ว่าฉันชอบอะไรนะคะเพราะฉะนั้นการถามว่าคุณชอบทำอะไรก็ถามว่า你喜欢做什么ได้และเวลาเราตอบว่าชอบทำอะไรเราสามารถตอบว่า我喜欢แล้วตามด้วยสิ่งที่เราชอบทำได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเราลองมาฝึกตอบคำถามต่อไปนี้ที่เราซื้อมาให้พวกเรานะคะ他们喜欢做什么ดูรูปภาพนี้ค่ะแล้วประโยคคำถามถามว่า他们喜欢做什么 A บอกว่า他们喜欢打太极拳 B บอกว่า他们喜欢打篮球 C 他们喜欢吃中国菜ดูจากรูปภาพค่ะรูปภาพรูปนี้เขาชอบทำอะไรคะ他们喜欢打篮球นะคะคำตอบก็คือข้อ B นั่นเองนะคะ他们喜欢打篮球打篮球ต่อไปนะคะรูปภาพต่อไปนี้ค่ะถามว่า他喜欢做什么他喜欢做什么เขาชอบทำอะไรดูซิมีคำข้างล่างเขียนว่าหวานอันที่แปลว่าฝันดีนะคะเพราะฉะนั้น A บอกว่า他喜欢睡觉 B บอกว่า他喜欢上网 C บอกว่า他喜欢唱歌ข้อไหนคะ睡觉上网หรือว่า唱歌คะ คำตอบข้อนี้ที่ถูกต้องนั่นก็คือข้อ A นะคะ他喜欢睡觉睡觉ที่แปลว่าชอบนอนหลับนะคะรูปต่อมานะคะ他喜欢做什么他喜欢做什么ดูเด็กดูผู้หญิงคนนี้สิกำลังทำอะไรอยู่ชอบทำอะไร A 他喜欢打太极拳 B 他喜欢唱网 C 他喜欢唱歌อันไหนคะ ข้อ C นะคะ他喜欢唱歌นั่นเองนะคะ他喜欢唱歌นะคะ ต่อไปนะคะเรามาฝึกคัดอักษรจีนต่อไปนี้เลยนะคะคำนี้คือคำว่าเย่นะคะคำว่าเย่นะคะเย่เนี่ยแปลว่าก็นะคะคำว่าเย่เนี่ยคัดยังไงนะคะให้เราเนี่ยเอียงขวาขึ้นไปเล็กน้อยนะคะ และอย่าเพิ่งปล่อยมือนะคะขีดเอียงขวาขึ้นไปก่อนแล้วก็ขีดตรงลงมาข้างล่างนะคะแล้วก็มีตะขอเล็กน้อยนะคะมีตะขอเล็กน้อยก่อน ลองขีดตามนะคะขีดเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยนะคะขีดตรงไปด้านขวาแล้วก็ตรงลงมาด้านล่างมีตะขอเล็กน้อยมีตะขอเล็กน้อยนะคะหลังจากนั้นก็ขีดทับลงมาตรงกลางเลยค่ะขีดตรงลงมา หลังจากนั้นก็ขีดตรงลงมาจากด้านซ้ายมือนะคะ ค่อยๆอ้อมวงกลมมาทำเป็นคล้ายๆกับวงกลมลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็มีตะขอเล็กน้อย เท่านี้ก็จะได้คำว่าเหย่แล้วนะคะ ดูจากตัวอย่างได้เลยนะคะ แล้วก็เด็กๆฝึกเขียนตามตัวอย่างได้เลยคำว่าเหย่แปลว่าก็นะคะ ต่อมานะคะคำว่าทาคำว่าทาก็เหมือนกับคำว่าเหย่แต่เขาแตกต่างกันยังไงทาเนี่ยมีข้างหน้าใช่ไหมข้างหลังเป็นคำว่าเหย่แต่ข้างหน้าเขาเรียกว่าตานเหรินผางนะคะตานเหรินผางตานเหรินผางนี่เขียนยังไงนะคะ อันดับแรกก็ต้องสะบัดซ้ายลงมาก่อนนะคะ แล้วก็ขีดตรงกลางระหว่างตรงที่เราสะบัดซ้ายลงมา แล้วก็เขียนเหมือนเหย่เท่านี้ก็จะได้คำว่าทาที่แปลว่าเขาแล้วนะคะ แปลว่าเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะทาที่เป็นผู้หญิงทาที่เป็นผู้หญิงก็เหมือนกันค่ะ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นคำว่าหน่ที่แปลว่าผู้หญิง ส่วนข้างหลังก็คือคำว่าเหย่นะคะอ่ะหน่เขียนยังไงอ่ะหน่เนี่ยลากขึ้นมาจากข้างบนก่อนนะคะ ลากลงมาข้างล่าง งอไว้นิดนึงก่อน ตรงกลางอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ขีดลงมาด้านขวานะคะ ขีดลงมาด้านขวานะคะอ่ะอย่าไม่ต้องปล่อยมือนะคะ เวลาขีดลงมาเราขีดยาวเลยไม่ต้องปล่อยมือ ขีดแบบลงมาแล้วก็ลงมาด้านนี้เลย ไม่ต้องปล่อยมือห้ามปล่อยมือนะคะ หลังจากที่เราขีดลงมาแล้ว เราต้องทำยังไงก่อนคะเราขีดลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สะบัดขวาลงมาสะบัดลงมานะคะสะบัดมาแล้วเราก็ขีดตรงๆจากซ้ายไปขวาเพื่อปิด เพื่อปิดกรอบนั้นนะคะ ก็จะได้คำว่าหน่แล้ว ได้คำว่าหน่แล้วนะคะ แล้วก็เขียนคำว่าเหย่เหมือนกับตัวแรก เท่านี้ก็จะได้คำว่าทาที่แปลว่าผู้หญิงเรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง 3 คำนี้เด็กๆก็สามารถไปฝึกตามตัวอย่างที่เราซื้อให้ไปได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับบทนี้นะคะ เราซื้อก็ มาสอนพวกเราประมาณนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบทนี้เนี่ยเวลาสรุปก่อนที่เราจะไปในคาบต่อไปนะคะ บทนี้เนี่ยก็เวลาเราจะถามว่าชอบทำอะไร เราต้องพูดว่า你喜欢做什么你喜欢做什么คุณชอบทำอะไร จะตอบให้ตอบว่า我喜欢แล้วตามด้วยสิ่งที่เราชอบทำได้เลย เช่น我喜欢唱歌ฉันชอบร้องเพลงนะคะ ประมาณนี้นะคะทีนี้ถ้านักเรียนมี คำถามอะไรนะคะ ก็สามารถติดต่อเราซื้อได้จากอีเมลข้างล่างนี้เลยนะคะ หรือมีคำถามอะไรต้องการถามมีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ同学们再见สวัสดีค่ะ。